นินจาแพทย์เนี่ยชื่อก็บอกตรงตัวอยู่แล้วว่าคือนินจาที่เชี่ยวชาญด้านการรักษาพยาบาลและใช้เทคนิคทางการแพทย์เพื่อรักษาผู้อื่นในสงครามหรือการต่อสู้ การเป็นนินจาแพทย์นั้นต้องใช้สติปัญญาระดับสูงและการควบคุมจักระที่ยอดเยี่ยมเหมือนคนจะเรียนหมอได้ก็ต้องสอบเข้าอย่างยากลำบากในชีวิตจริงก็ต้องเป็นคนที่เรียนเก่งขยันตั้งใจและที่สำคัญต้องมีคุณธรรมในการรักษาชีวิตผู้อื่นเพราะมันคือเรื่องที่ว่าด้วยความเป็นความตายเลยทีเดียวหรือว่าง่ายๆก็คือต้องมีจรรยาบรรณนั่นแหละมามั่วซั่วสุ่มสี่สุ่มห้ากันก็ไม่ได้นะฮะสำหรับหน้าที่นี้ซึ่งเหล่านินจาแพทย์ก็เหมือนกันครับจะได้รับการฝึกฝนพิเศษเพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าหากพวกเขาได้รับบาดเจ็บแล้วใครจะรักษาคนอื่นในทีมได้ล่ะเพราะฉะนั้นการใส่นินจาแพทย์ลงไปในภารกิจระดับสูงก็ถือเป็นการเพิ่มอัตราความสำเร็จของภารกิจนั้นๆและอัตราการรอดชีวิตของสมาชิกในทีมไปด้วยพวกเขาจะมีเทคนิคการผนึกมือแบบต่างๆครับซึ่งเป็นเทคนิคในการรักษาและยังสามารถใช้ผ่าตัดได้ด้วยสำหรับอาการบาดเจ็บสาหัสขั้นรุนแรงนินจาแพทย์อาจจะต้องรวบรวมความสามารถของตนเข้ากับเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมถึงจะไม่ใช่แนวหน้าในการประจันบานในสงครามแต่หน่วยนินจาแพทย์ก็ขาดไปจากทีมไม่ได้เลยแล้วใครบ้างล่ะที่เป็นนินจาแพทย์เก่งๆในเรื่องนารูโตะมีวิชาติดตัวอะไรกันบ้างก็มารับชมรับฟังกันได้ในคลิปนี้เลยครับที่ผมคัดมาให้ชมกัน ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่านินจาแพทย์ที่เป็นตัวประกอบเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายแต่ขอคัดมาที่เป็นตัวเด่นๆนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญของพวกเขามาพูดถึงรวมๆกันก่อนครับนินจาแพทย์เก่งๆที่มีเรื่องเล่ากันมาก็อย่างเช่นซารุโทบิบิวาโกะนะครับภรรยาของซารุโทบิฮิรุเซนหรือท่านรุ่นที่สามยาชามารุครับหน่วยลับจากหมู่บ้านสึนะงาคูเระแล้วก็ยังเป็นมือขวาของทาเซคาเงะรุ่นที่สี่หรือยาคุชิโนโนะครับผู้ดูแลบ้านเด็กกำพร้าแล้วก็เป็นหนึ่งในนินจาแพทย์ที่เก่งกาจในสงครามส่วนตัวละครหลักๆในเนื้อเรื่องครับก็มีอย่างยามานากะอิโนะสมาชิกจากทีมของครูซารุโทบิอาซึมะในนามของอิโนะชิกาโจอาจจะได้รู้จักเธอในบทบาทนินจาสายถอดจิตนะครับกับคาถาประจำตระกูลยามานากะอย่างจิตย้ายร่างแต่อิโนะก็เข้าติวเข้มพิเศษกับซึนาเดะและได้เป็นนินจาแพทย์กับเขาด้วยถึงแม้จะไม่ได้เชี่ยวชาญการรักษาเท่ากับแพทย์คนอื่นๆหรือเพื่อนร่วมรุ่นอย่างซากุระแต่เราก็ได้เห็นอิโนะใช้พลังการรักษาในเวลาฉุกเฉินทำให้ผู้คนรอดชีวิตมาได้ในช่วงเวลาสงครามโลกนินจา คนต่อมาครับอุซุมากิคารินนี่ก็เป็นสายนินจาแพทย์เหมือนกันนะครับในวัยเด็กครับเธอและคุณแม่ของเธอนะครับเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเพื่อรักษาการบาดเจ็บให้กับเหล่านินจาในสงครามซึ่งนั่นเป็นเหตุให้แม่ของเธอเสียชีวิตครับเพราะว่าใช้จักระมากเกินไปส่วนตัวเธอเองในวัยเด็กก็ถูกจับตัวไปเพื่อจะขายให้กับตลาดมืดแต่ก็มีโอโรจิมารุที่เข้ามาพอดีหลังจากที่อยู่ร่วมกับโอโรจิมารุมาอย่างยาวนานครับก็ถูกปลดปล่อยมาโดยซาสึเกะนะฮะแล้วก็เข้าร่วมทีมโดยถือเป็นกำลังสำคัญในการรักษาครับวิธีการของเธอเนี่ยคือการกัดความสามารถนี้ครับได้รับการพิสูจน์ว่ารักษาการบาดเจ็บแบบรุนแรงได้เลยและยังสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับผู้ที่บาดเจ็บปางตายหายได้อย่างรวดเร็วแต่อย่างไรก็ตามครับจะเป็นการส่งจักระสำรองเข้าไปฟื้นฟูให้กับผู้บาดเจ็บนะเพราะฉะนั้นผู้ใช้เทคนิคนี้ก็จะพลังหมดอย่างรวดเร็ว จึงเป็นอันตรายมากครับหากใช้ความสามารถนี้บ่อยเกินไปนะฮะปกติแล้วคารินก็จะให้กัดได้แค่ไม่เกินวันละครั้งเท่านั้นยกเว้นในกรณีพิเศษกรณีฉุกเฉินต่างๆโนฮาระรินสาวน้อยน่ารักอันเป็นที่รักของเพื่อนๆยังไม่ค่อยได้เห็นฝีมือของเธอสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าตายไปเร็วเหลือเกินแต่นั่นแหละครับก็ได้ระบุว่าเป็นนินจาแพทย์กับเขาด้วยโดยที่เธอคนนี้ครับอยู่ร่วมทีมมินาโตะนะครับกับคาคาชิและโอบิโตะซึ่งก็เป็นสาวน้อยที่น่ารักเรียบร้อยผลงานเด่นๆของเธอครับก็คือในสงครามโลกนินจานะฮะช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับเพื่อนในทีมและว่ากันว่าเธอเป็นคนฝังเนตรวงแหวนของโอบิโตะครับลงไปในตาของคาคาชิที่บาดเจ็บอยู่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายก็ตามแต่เธอก็ทำมันสำเร็จลุล่วงย่าโจหรือจิโยะนะครับนินจาเก่าแก่จากหมู่บ้านซึนะงาคุเระที่เชี่ยวชาญวิชาเชิดหุ่นรวมถึงรู้ประวัติศาสตร์ต่างๆภายในหมู่บ้านเป็นอย่างดีเพราะว่าอยู่มานานแล้วครับหนึ่งในหน้าที่ของย่าโจก็คือเป็นนินจาสายแพทย์เหมือนกันตามตำนานเล่ากันว่าย่าโจเป็นคู่ปรับคนสำคัญของฮันโซครับนินจาซาลาเมนเดอร์แห่งหมู่บ้านอาเมงาคุเระถนัดการใช้พิษนะฮะและย่าโจก็มีพวกวิชาแก้พิษต่างๆเนื่องมาจากเธอเองก็เป็นนินจาแพทย์ซึ่งเธอก็เชี่ยวชาญทักษะต่างๆรวมถึง skill การต่อสู้ด้วยนะฮะเป็นคนที่ครบเครื่องเลยทีเดียวซึ่งผลงานที่เราได้เห็นกันแล้วก็ตราตรึงใจแฟนๆนารูโตะกันมาอย่างยาวนานนะครับก็คือการที่ย่าโจหรือจิโยะคนนี้เนี่ยยอมแลกชีวิตครับด้วยคาถาย้ายชีวิตหลังจากที่การะตายไปแล้วเมื่อถูกแสงอุษาจับตัวไปเธอก็ยอมสละชีวิตของตัวเองนะฮะโดยใช้วิชาแพทย์ขั้นสูงฟื้นคืนชีพการะขึ้นมา คิสึเนะลูกศิษย์และนินจาผู้ติดตามซึนาเดะครับไปไหนไปด้วยนะฮะถือว่าเป็นศิษย์รักคนหนึ่งเลยในยุคแรกๆและถือว่าเป็นโจนินที่มีความชาญฉลาดแล้วก็อัจฉริยะเอามากๆครับโดยเฉพาะในสายนินจาแพทย์ความสามารถของคิสึเนะเนี่ยได้สร้างมาตรฐานให้กับลูกศิษย์อีกหลายๆคนของซึนาเดะที่ตามมาอย่างซากุระและอิโนะด้วยการควบคุมจักระอันน่าทึ่งของเธอครับทำให้สามารถใช้วิชานินจาแพทย์ที่ซับซ้อนได้เช่นการสร้างร่างกายที่บาดเจ็บของบุคคลอื่นขึ้นมาใหม่ด้วยเซลล์ซึ่งถ้าหากผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็อาจจะถึงชีวิตได้เลยการต่อสู้หลักของชิซึเนะครับเธอมี skill ในการใช้พิษด้วยนะฮะผสมผสานเข้าไปในการโจมตีของเธอและสามารถปล่อยก๊าซพิษจากปากได้ซึ่งเป็นอันตรายอย่างรุนแรงเลยถึงแม้จะสูดดมไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นฮารุโนะซากุระศิษย์เอกของคุณป้าซึนาเดะอีกคนหนึ่งนะครับจุดประสงค์หลักของการฝึกฝนวิชานินจาแพทย์ของซึนาเดะให้กับซากุระที่ถ่ายทอดมาเนี่ยซึ่งก็คือการควบคุมจักระอันปราณีตและสติปัญญาของซากุระเองซึนาเดะบอกว่าความสามารถในการรักษาของเธอนั้นหายากมากครับด้วยเหตุนี้ซากุระจึงรักษาอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงที่สุดได้แม้จะบาดเจ็บสาหัสเธอก็สามารถรักษาให้หายได้อย่างรวดเร็วเพื่อหยุดความเสียหายเพิ่มเติมหรือเมื่อต้องรับมือกับศัตรูที่มีร่างกายที่ต้านทานได้สูงนะครับเธอก็จะประสานหมัดที่ผสมกับจักระวิชานินจาแพทย์เพื่อรักษาความเสียหายในการโจมตีของเธอซึ่งก็ถือเป็นการรักษาสภาพร่างกายตัวเองแบบหนึ่งของผนึกเบียคุโกหรือแม้แต่การผ่าตัดเคสยากๆนะครับซากุระก็ทำมาแล้วอีกจุดเด่นในวิชาแพทย์ของซากุระนะครับคือเรื่องการแก้พิษต่างๆที่ว่ากันว่าเชี่ยวชาญสุดๆครับจะพิษร้ายแรงแค่ไหนเธอก็จัดการได้หมดแล้วก็ยังผ่าตัดอวัยวะได้อีกด้วยถือว่าเป็นคนที่เก่งจริงๆนะฮะในเนื้อเรื่องและยังเป็นหนึ่งในสามบุคคลที่ใช้ผนึกเบียคุโกได้ด้วย ยาคุชิคาบุโตะ ส่วนใหญ่ที่กล่าวกันมาก็มีแต่ผู้หญิงนะครับ จนเรานึกว่านินจาแพทย์ในเรื่องนารูโตะเนี่ยจะมีแต่ผู้หญิงซะแล้ว แต่ไม่ใช่ครับ มีเขาคนนี้โผล่มาด้วย และแถมอยู่ในอันดับต้นๆของนินจาแพทย์เลย ต้องบอกเลยครับว่าคนนี้เนี่ยคือหนึ่งในนินจาที่มีความครบเครื่องมากที่สุดคนหนึ่งในเรื่องนารูโตะเลยนะครับ เขาเองเนี่ยสมัยเด็กได้เรียนรู้วิชาการแพทย์มาจากยาคุชิโนโนะ แล้วก็มีพรสวรรค์ในด้านนี้มากมาย จนกระทั่งได้มาอยู่กับโอโรจิมารุ แล้วก็อุทิศชีวิตส่วนใหญ่ให้กับการเป็น spy สายลับ มีวิธีการรักษาบาดแผลด้วยเทคนิคเฉพาะตัวครับ ไม่ว่าจะสาหัสแค่ไหนก็ตามนะฮะ หรือการป้องกันอาวุธต่างๆ คาบุโตะยังสามารถตัดระบบเส้นจักระได้ด้วย เนื่องมาจากว่าเขาเองเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องนินจาแพทย์เท่านั้น แต่ยังไปถึงวิทยาศาสตร์ขั้นสูงในการผสม ดี เอ็น เอ ฉีดเข้าร่างกายอะไรแบบนั้นเลย เขาสามารถใช้วิชาความรู้เนี่ยสร้างยาที่มีผลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวด เป็นฮอร์โมนเพิ่มพลังบางอย่างทางกายภาพ หรือแม้แต่ยาพิษที่ทำลายระบบภูมิคุ้มกันของเป้าหมาย ซึ่งโดยรวมแล้วก็เป็นวิชาต่างๆที่เขามีนะฮะ แล้วก็รวมอยู่ในเซตใหญ่ๆของระบบนินจาแพทย์ ก็ไม่แปลกครับที่โอโรจิมารุจะเห็นแววแล้วก็ดึงตัวมาอยู่ด้วยตั้งแต่ยังละอ่อน และในคลิปนี้ถ้าจะไม่พูดถึงคนนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับ คุณป้าซึนาเดะโฮคังเงะรุ่นที่ห้าแห่งโคโนฮะงาคุเระ เพราะว่านี่คือต้นตำรับผู้วางรากฐานหลายๆอย่างให้กับนินจาแพทย์ในยุคหลังๆ และเธอเองครับก็เป็นหนึ่งในสามนินจาในตำนานนะฮะที่เข้าร่วมรบสงครามที่ยิ่งใหญ่มาแล้ว ตามคำบอกเล่าของอุจิวะมาดาระครับ เขาบอกว่าเซนจูฮาชิรามะหรือโฮคังเงะรุ่นที่หนึ่งที่เป็นญาติของซึนาเดะเนี่ยก็สามารถใช้วิชานินจาแพทย์ได้ด้วยเช่นกันนะฮะทักษะนี้ครับบอกว่าเป็นการรักษาตัวเองได้ทันทีโดยไม่จำเป็นต้องสร้างผนึกมือ มาดาระบอกว่าซึนาเดะซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นนินจาแพทย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนินจาก็มีวิชาแพทย์ที่คล้ายคลึงกันเช่นคาถาเบียคุโกหรือคาถาสร้างร่างคืนชีพ นอกจากนี้ครับซึนาเดะยังได้รับเครดิตว่าเป็นการสร้างรากฐานให้กับระบบนินจาแพทย์อย่างเป็นทางการนะฮะเธอได้สร้างกฎของนักเรียนที่จะเข้ามาอยู่ในหน่วยนี้ครับซึ่งควรปฏิบัติตามกฎสี่ข้อของนินจาแพทย์ข้อที่หนึ่งคือนินจาแพทย์จะต้องไม่หยุดรักษาจนกว่าชีวิตของสมาชิกในทีมเนี่ยจะสิ้นสุดหรือว่าง่ายๆก็คือรักษาไปจนกว่าจะตายครับถ้าไม่ตายก็อย่าเลิกแต่จะตายเพราะรักษาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันข้อที่สองครับนินจาแพทย์จะต้องไม่อยู่ในแนวหน้าซึ่งนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะถ้าเกิดไปร่วมรบไปลุยเองไปบู๊เองเนี่ยก็จะขาดกำลังตรงนี้ไปเพราะฉะนั้นนินจาแพทย์ควรเป็นสาย support ครับคอยช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บมากกว่าไม่ใช่ออกไปลุยเองข้อที่สามครับไม่มีนินจาแพทย์คนไหนจะตายจนกว่าที่พวกเขาจะเป็นคนสุดท้ายของกลุ่มทำความเข้าใจง่ายๆก็คือคนอื่นต้องตายก่อนครับแล้วนินจาแพทย์จะอยู่หลังสุดหรือตายหลังสุดเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนที่สามารถช่วยชีวิตคนอื่นได้ก็คล้ายๆกับข้อที่สองนะฮะถ้าตายก่อนแล้วใครจะช่วยล่ะและข้อที่สี่ข้อสุดท้ายครับเฉพาะนินจาแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญในผนึกเบียคุโกหรือคาถาสร้างร่างคืนชีพไม่จำเป็นต้องทำตามกฎสามข้อที่กล่าวมาข้างต้นเอายังไงเนี่ยก็เป็นว่าถ้านินจาแพทย์ที่เก่งๆมีความสามารถในการต่อสู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผนึกเบียคุโกกับคาถาสร้างร่างคืนชีพเนี่ยก็ลุยเองได้เลยออกเป็นแนวหน้าต่อสู้หรือจะตายไปก่อนก็ช่าง เพราะว่าไม่ต้องไปคำนึงถึงกฎสามข้อแรก ซึ่งอย่างที่บอกครับคนที่มีผนึกนี้จะมีแค่สามคนเท่านั้นคือซากุระซึนาเดะและภรรยาของเซนจูฮาชิรามะอย่างอุซึมากิมิโตะ ก็ประมาณเท่านี้นะครับที่ผมคัดเลือกมาให้รับชมกันในคลิปนี้ต้องบอกไปก่อนว่าไม่ใช่ทั้งหมดในเรื่องครับแต่เป็นที่คัดมาแบบเด่นๆนะฮะตัวละครที่มีบทบาทสำคัญเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นนินจาแพทย์ก็อยู่ในฐานะตัวประกอบซะเยอะเหมือนกันและที่สังเกตได้ครับส่วนใหญ่อัตราส่วนที่ปรากฏออกมาเนี่ยจะมีผู้หญิงเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยเนื่องจากอาจจะเป็นหน้าที่ที่เหมาะกับสาวๆในโลกนินจามากกว่าผู้ชายหากชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าเรื่องราวจากนารูโตะนะครับก็จะหามาเล่าให้ฟังกันอีกเรื่อยๆสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Watchemall กันได้และอย่าลืมครับกดติดตามนะฮะเพื่อรับชมในคลิปต่อๆไปที่ช่อง Watchemall ของเราได้เลยสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ